โดนก้อนหินไปแล้ว
อ๋อ
จ้า
พวกเราถอยแล้วครับพวกเราไม่อยากสู้กับพวกอันธพาลตอนนี้พวกเราไม่อยากสู้กับพวกอันธพาลนะครับ พวก ชมรมเด็ก เด็กไม่ยอมสู้กับพวกอันธพาลเพราะเขาเป็นผู้ดีและมีการศึกษาดีกว่าพวกเสื้อเหลืองครับพวกเสื้อเหลืองมีการศึกษาน้อยจึงใช้แต่อำนาจและใช้กำลัง กับพวกคนที่มีการศึกษาสูงกว่า อย่างมากนะครับ
มาขึ้นหน้านะครับ จากมาขึ้นหน้านะครับ
ฝ่ายประชาธิปไตยมีการศึกษาสูงกว่าพวกที่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมีการศึกษาน้อยจึงใช้แต่กำลังพวกนี้ชอบใช้กำลังครับ
ประชาธิปไตย
พวกที่รักประชาธิปไตยใช้มันสมอง
แม้จะมีการยั่วยุอันรุนแรงโหดร้าย เยี่ยงสัตว์นรก แต่พวกเราก็ต้องยึดสันติอหิงสาเอาไว้ เก็บความคับแค้นใจ เอาไว้ เมื่อกี้ดิฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดินเข้าไปไหว้ด้วยดีดิฉันก็ต้องโดนทำร้ายมาอย่างเล็กน้อยถึงปานกลาง หน้าดิฉันไม่ใช่คนไทยเหมือนพวกท่านหรือ ที่อยู่ตรงนี้เราก็คนไทยด้วยกัน เพราะเรามีความรัก
โดนน้ำแต่ละที่
เรามีความรักในชาติเช่นเดียวกัน
นี่ดีมากเลยครับ
พวกเราเองก็เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหม
นี่ หลบมุมแล้วนะครับ
ใช่
นักสื่อ
ใช่ไหม
หลบมุมครับหลบมุมแล้ว
ใช่ แล้วทำไมถึงสองมาตรฐานกับพวกเรา ทำไมฝั่งนู้นถึงได้ทุกอย่างเพียบพร้อมแต่ฝั่งเรากลับให้น้ำพระราชทาน น้ำที่ทำให้พวกเราแสบเนื้อแสบตัว มันฉีดอีกแล้ว
น้ำพระราชหฤทัยช่างดียิ่งนัก ไหนคือการเจรจาของพวกท่าน พวกท่านพูดเองว่าจะเจรจาพวกเลวไหนคือความคอมโพรไมซ์
ไหนที่บอกว่าการประนีประนอมต้องเกิดขึ้นแต่ที่คุณทำอยู่มันใช่จริงๆเหรอ ขอน้ำเลยครับส่งน้ำไปข้างหน้าเลยครับ
ตอนนี้โดนน้ำอีกแล้วนะครับ
ส่งน้ำไปด้านหน้าหน่อยนะคะส่งน้ำไปด้านหน้าค่ะ
น้ำฉีดเข้ามาอีกแล้วนะครับดู
ไหนคือการเจรจา
เหม็นอีกแล้วครับ
เจรจาอย่างไรถึงฉีดใส่พวกเรา เราไม่ต้องการใช่ไหมน้ำพระราชทานแบบนี้
เหม็นอีกแล้วนะครับน้ำนี่เหม็นอีกแล้วนะครับ เหม็นแก๊สน้ำตาอีกแล้วผสมแก๊สน้ำตา
พี่น้องครับ พี่น้อ ง พี่น้อง เมื่อกี้ เราได้ยินข่าวมาว่าจะขอเจรจากับพวกเรา แต่ทำไม
โอเค พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ เราได้ยินว่าจะมีการเจรจาเราเข้าไปแต่เขาไม่เจรจากับเราตอนนี้หมดเวลาเจรจาแล้ว พี่น้องใครที่มีอุปกรณ์ส่งไปด้านหน้าใครที่มีอุปกรณ์ต้องการส่งไปด้านหน้าเดี๋ยวนี้
ต่อแถวหน่อยครับต่อแถวหน่อยครับ
ใครที่มีอุปกรณ์ใครที่มีอุปกรณ์ต้องการส่งไปด้านหน้าครับ
เอาพี่น้อง พี่น้อง ข้างหน้าของเรา ไอ้รถอัปรีพวกนั้นนี่คือด่านสุดท้ายแล้ว นี่คือด่านสุดท้ายที่เราจะต้องชิงชัยชนะของประชาชน ใครมีอุปกรณ์ป้องกันมีน้ำมีอะไรลำเลียงไปที่แนวหน้าด่วนเดี๋ยวนี้ ใครได้ยินขอเสียงดังๆหน่อยสิครับ
มีข่าวมาจากสสจากพรรคพรรคหนึ่งบอกมาว่ามีหน่วยดสตไปตชดไปอยู่บนดาดฟ้าสัปยสภา อยู่ทำเฮียอะไร อยู่ทำเฮียอะไร
เฮ้ย พวกคุณ พวกคุณกำลังใช้อำนาจข่มเหงประชาธิปไตยคุณกำลังทำลายระบบความชอบธรรมของประเทศนี้ คุณกำลังทำลายประเทศไอ้กบฏ ขอให้ ทุกคน จงออกมาสู้ร่วมกัน ใครที่ยังอยู่ ในที่พักและยังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ นี่ไม่ใช่เวลาของการที่พวกคุณ จะ
รอแล้วลุงไปเราบุก เราบุก พกน้ำไว้ เอามีน้ำขวดเล็กไหมแม่เอาน้ำขวดเล็กใส่ในกระเป๋า อันนี้น่าจะเป็นน้ำเกลือ เอาไว้เอาใส่กระเป๋าไว้แสบตาเมื่อกี้ ลุยลุย ลุยแล้วครับพวกเราลุยแล้วครับ
อย่าเอา กระเบื้องอย่าเอาเพชรไปถูกับกระเบื้องเลย เอาหนึ่งเมตรหมด
ไลฟ์สดไลฟ์สด ระวังโดนขวดอย่างเดียว โดนก้อนหินไปแล้ว อ๋อจ้า พวกเราถอยแล้วครับพวกเราไม่อยากสู้กับพวกอันธพาลตอนนี้พวกเราไม่อยากสู้กับพวกอันธพาลนะครับ
พี่น้องคะ
พวก ชุมนุมเด็ก เด็กไม่ยอมสู้กับพวกอันธพาลเพราะเขาเป็นผู้ดีและมีการศึกษาดีกว่าพวกเสื้อเหลืองครับพวกเสื้อเหลืองมีการศึกษาน้อยจึงใช้แต่อำนาจและใช้กำลัง กับพวกคนที่มีการศึกษาสูงกว่า อย่างมากนะครับ
ฝั่งอาชีวะขึ้นหน้านะครับ ฝั่งอาชีวะขึ้นหน้านะครับ ที่จะมองไป
ฝ่ายประชาธิปไตยมีการศึกษาสูงกว่าพวกที่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมีการศึกษาน้อยจึงใช้แต่กำลังพวกนี้ชอบใช้กำลังครับ
ประชาธิปไตย
พวกที่รักประชาธิปไตยใช้มันสมอง
แม้จะมีการยั่วยุอันรุนแรงโหดร้าย เยี่ยงสัตว์นรก แต่พวกเราก็ต้องยึดสันติอหิงสาเอาไว้ เก็บความคับแค้นใจ เอาไว้ เมื่อกี้ดิฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดินเข้าไปไหว้ด้วยดีดิฉันก็ต้องโดนทำร้ายมาอย่างเล็กน้อยถึงปานกลาง หน้าดิฉันไม่ใช่คนไทยเหมือนพวกท่านหรือ ที่อยู่ตรงนี้เราก็คนไทยด้วยกัน เพราะเรามีความรัก
โดนน้ำแต่ละที่
เรามีความรักในชาติเช่นเดียวกัน
อันนี้ดีมากเลยครับ
พวกเราเองก็เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหม
นี่ หลบมุมแล้วนะครับ
ใช่
นักสื่อ
ใช่ไหม
หลบมุมครับหลบมุมแล้ว
ใช่ แล้วทำไมถึงสองมาตรฐานกับพวกเรา ทำไมฝั่งนู้นถึงได้ทุกอย่างเพียบพร้อมแต่ฝั่งเรากลับให้น้ำพระราชทาน น้ำที่ทำให้พวกเราแสบเนื้อแสบตัว มันฉีดอีกแล้ว
น้ำพระราชหฤทัยช่างดียิ่งนัก ไหนคือการเจรจาของพวกท่าน พวกท่านพูดเองว่าจะเจรจาพวกเลวไหนคือความคอมโพรไมซ์
ไหนที่บอกว่าการประนีประนอมต้องเกิดขึ้นแต่ที่คุณทำอยู่มันใช่จริงๆเหรอ ขอน้ำเลยครับส่งน้ำไปข้างหน้าเลยครับ
ตอนนี้โดนน้ำอีกแล้วนะครับ
ส่งน้ำไปด้านหน้าหน่อยนะคะส่งน้ำไปด้านหน้าค่ะ
น้ำฉีดเข้ามาอีกแล้วนะครับดู
ไหนคือการเจรจา
เหม็นอีกแล้วครับ
เจรจาอย่างไรถึงฉี่ใส่พวกเรา เราไม่ต้องการใช่ไหมน้ำพระราชทานแบบนี้
ว่า
เหม็นอีกแล้วนะครับน้ำนี่เหม็นอีกแล้วนะครับ เหม็นแก๊สน้ำตาอีกแล้วผสม
พี่น้องครับ พี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้ เราได้ยินข่าวมาว่าจะขอเจรจากับพวกเรา แต่ทำไม โอเค พี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้ เราได้ยินว่าจะมีการเจรจาเราเข้าไปแต่เขาไม่เจรจากับเราตอนนี้หมดเวลาเจรจาแล้ว พี่น้องใครที่มีอุปกรณ์ส่งไปด้านหน้าใครที่มีอุปกรณ์ต้องการส่งไปด้านหน้าเดี๋ยวนี้ ใครที่มีอุปกรณ์ใครที่มีอุปกรณ์ต้องการส่งไปด้านหน้าครับ
อาพี่น้อง พี่น้อง ข้างหน้าของเรา ไอ้รถอัปรีพวกนั้นนี่คือด่านสุดท้ายแล้ว นี่คือด่านสุดท้ายที่เราจะต้องชิงชัยชนะของประชาชน ใครมีอุปกรณ์ป้องกันมีน้ำมีอะไรลำเลียงไปที่แนวหน้าด่วนเดี๋ยวนี้ ใครได้ยินขอเสียงดังๆหน่อยสิครับ
มีข่าวมาจากสสจากพรรคพรรคหนึ่งบอกมาว่ามีหน่วยดสตไปตชดไปอยู่บนดาดฟ้าสัปยสภา อยู่ทำเฮียอะไร อยู่ทำเฮียอะไร
เฮ้ย พวกคุณ พวกคุณกำลังใช้อำนาจข่มเหงประชาธิปไตยคุณกำลังทำลายระบบความชอบธรรมของประเทศนี้ คุณกำลังทำลายประเทศไอ้กบฏ ขอให้ ทุกคน จงออกมาสู้ร่วมกัน ใครที่ยังอยู่ในที่พักและยังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ นี่ไม่ใช่เวลาของการที่พวกคุณ จะ